มาต่อกันที่โครงการพระไตรปิฎกของวัดพระธรรมกายนะคะได้มีการจัดอบรมให้ความรู้ด้านอักษรที่ใช้จารึกในคัมภีร์โบราณค่ะณห้องสมุดวิจัยโครงการพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีโครงการพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายได้จัดอบรมให้ความรู้ด้านอักษรที่ใช้จารึกคัมภีร์โบราณให้กับพระภิกษุสามเณรเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครโครงการพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายได้เรียนรู้ทำความเข้าใจกับอักษรธรรมอีสานซึ่งเป็นอักษรที่ใช้บันทึกคัมภีร์ใบลานทางพระพุทธศาสนาทั้งการอ่านและเขียนตลอดจนถึงวิธีการรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้มีความบริสุทธิ์และบริบูรณ์ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ และได้ปฏิบัติตามเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ชีวิตและสังคม โดยได้รับเกียรติจากดร.อุเทน วงศ์สถิตคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในการอบรมครั้งนี้ โดยตลอดโครงการผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกอ่านใบลานจารึกอักษรธรรมอีสานจากใบลานจริงและการฝึกอ่านและเขียนอักษรธรรมอีสาน นอกจากนี้การฝึกอบรมในครั้งนี้เพื่อต้องการให้ผู้เข้าฝึกการอบรมทุกคนสามารถอ่านอักษรธรรมบนคัมภีร์ใบลานได้เพื่อนำความรู้ข้อมูลจากใบลานให้อยู่ในรูปแบบของข้อมูลภาพดิจิทัลที่คงทนถาวร และเพื่อส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าด้านพุทธศาสตร์ไปทั่วโลกเพราะพระไตรปิฎกเป็นสมบัติอันล้ำค่าของพระพุทธศาสนาต้องการที่จะรวบรวมหลักธรรมและวินัยไม่ให้สูญหายหรือผิดเพี้ยนไปตามกาลเวลา ซึ่งถือว่าเป็นคัมภีร์ที่มีความสำคัญและมีคุณค่าทางพระพุทธศาสนาอย่างสูงสุด